เอาเลยครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับมา อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในเกม Alpha kimori นั่นเองนะครับมาโอเคก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับผม มา เรามาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ในตอนที่นั้นนะครับเราได้กลับมาจากป่าแล้วก็ได้พูดคุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ จะข้ามไปเร็วๆแล้วแล้วกันนะ เอออีกแล้ว <laughs> โอเคก็จะกลับไปที่บ้าน ลองดูนะครับผม โอเค ไปที่บ้านกัน กระตุกนิดหน่อยนะครับ ขออภัยจริงๆอืม เฮ้ยทุกคนจำได้ไหมครับ ตอนนั้นเราได้เงินมา โอ้โหว้าสุดยอดซอสเซจมา เราจะไปนี่กัน ซื้อของ ไหนดูซิลุงมีอะไรมาขาย มีอะไรใหม่ๆมาขายบ้างเนี่ย บาย ยังซื้อไม่ได้อีกแล้ว เซลล์ล่ะ อุ้ย อะไรมาเต็มเลย กลับก่อน ซื้อไม่ได้ ไปดีกว่า ไปดิ ไปดิ เออ ก็เท่านี้แหละโด อืม คุยคุยดูนะครับ เฮ้ย เนี่ยน่ะเหรอ อ๋อ อะไรวะไม่รู้เรื่อง เดินนี่ เออ คิดถูกแล้วเหรอกลับมาที่นี่ เอ้ย นี่อะไร เฮ้ย มีคุยถังขยะด้วยเหรอ เฮ้ย คุยถังขยะแบบ Stardew Valley ก็ได้ยา ไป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  ไปต่อกันก่อน ไปต่อกันก่อน อีนี่ก็เดินตามเราจังเลยวะ ไม่กลับบ้านกลับช่องไป โอ้ ผู้หญิงอะไรเดินตามผู้ชายเนี่ย เดินซิกแซกเลย เฮ้ย ทางนี้ไม่เคยมาเนี่ยใช่ไหม ถูกต้อง โอ้ยอะไรอะ มีทางด้วย ไม่บอกนี่ไม่รู้นะนี่ไปต่อ เฮ้ย ทำไมเป็นทหารด้วย หืม หืม คุยหน่อย คุยคุยคุย เฮ้ยถังขยะอีกแล้ว คุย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  ไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ได้ละเจ๊ไปทางนี้ คุย เฮ้ย ร็อก ได้หิน หินอะไรวะ เฮ้ยเจ๊คนนี้ไม่ได้คุยด้วยวะคุย เฮ้ย อะไรอ่ะ คา คารินเหรอ อ๋อ อืม โอ้ดูเหมือนพวกเธอต้องการฝึกสอนนะ จะสู้ไหม สู้สิครับ มา เจดเอ่อคิชื่อชื่ออะไรวะตะกี้ round one fight อ้าว ตัวตัวเหรอเนี่ย โอ้โห เจ๊ไม่อยากทำร้ายผู้หญิงอะเอาแอทแทกธรรมดาไปก่อน นี่นี่นี่กรีดกรีด โอ้โหสี่สิบหกอืม God is started เออเป็นอะไรเจ๊โอ้ก็รัว โอ้ย ไอเทม ฮิล โอ้โห โคตรโกง โกงไงก็แพ้อยู่ดีวะไอเทม เอ้ย อะไรวะ มันใช้อะไรวะตะกี้ ตี ตีลดสามสอง อ่อนให้หลายทีแล้วตีคือมึงเหอะ ใช้ได้ปะเนี่ย
ฟ้า ไม่
เฮ้ย ใช้กับมันเหรอ เอ้ยเอ้ย อะไรวะ
แต่ที่ป๋าใช้ทำนั้นน่ะแล้วก็
พิษเหรอ ตายตาย กูตาย กูตาย เฮ้ยกอซอสครั้งสุดท้าย
เปิดเลยแต่เปิดเสียบปลั๊ก
อย่า เออ ไงล่ะ ชิบหาย เออ หลับ
ตั้งแต่วันที่ทำ
เฮ้ย ได้อะไรมาด้วย
เปลี่ยนโคมไฟนั่น
อุ้ยเจ๊อะเก่งเกิน
เปิด
เอาเอาไว้เราค่อยเก่ง แล้วก็มาสู้ใหม่ นี่แพ้ได้ไงวะ
เฮ้ยใช้ได้เฉยเลยอ่ะ
แพ้ได้ไงวะตะกี้โอ้ กระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ยเดินฝั่งโน้นหนี อ๋อกระตุกกระตุกกระตุกเฮ้ยมีถังขยะอีกแล้ว ค้นยาวๆค้นยาว ค้นยาวๆลบจะค้นขยะ เออเออได้ใหม่แล้วอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยคุยหน่อยที่ทำไมทางนี้ไม่ให้ผ่านนะฮะ เป็น arena เอาไว้ นี้ วันนี้ยังยังไม่เปิดได้ใช้งานเหรอ ทำไมนายแต่งตัวเหมือนฉันเลยเนี่ยไหนดูสิโอ้ ไปดีกว่า เราจะไม่เน้น ไม่เน้นสาระครับเราเอามันอย่างเดียว เฮ้ย พ่อหนุ่มหัวม่วง เฮ้ยทำไมคนนี้มีชื่อวะฮะ you are เฮ้ย What the do you what say โอ้ เงียบ <laughs> ฮะเกี่ยวอะไรกับมัสรูม อะ เอ่ออะไรเอ้ยรักเหรอเออ เฮ้ย เอ่อ อะไรเนี่ย เออจะไปก็ไปด้วยกันได้อยู่นะแต่ฉันดูไม่ค่อยชอบมันไม่รู้อะ เออน่าฉันอาจจะไม่ทำขัดขาแข้งในหรอก อืมเออถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็เราไป พวกเราดีไหมล่ะเออโอเคขอโทษถ้าเกิดว่าฉันทำให้นายดูนี่ไปนะ เดี๋ยวลูกอยู่โอเคเอ่อถึงแม้ลูกของฉันจะดูไม่ค่อยโอเค แต่ว่าฉันก็จะ ไปที่ ซูมิโฮโกไน โอ้ดูอิด ขอบคุณ ลาหญิงคนนั้นน่ะเป็นแฟนนายงั้นเหรอ นักดีนะ เดี๋ยว พูดอย่างนี้นี่หมายความว่ายังไง แล้วทำไมนกมันเปลี่ยนสี เอ้ย อ้าว อ๋อ นี่ เราบอกจะมาด้วยกัน ไอ้บ้า ช่วยตีหน่อยหนู โก้
คล้ายๆว่าคนนี้ตาย
ทำไมเรื่องเราเต็มวะเนี่ย
ก็ต้องมานับหนึ่งอีก
อุ้ย โอ้โห นกมีพลังเวท
ตายอ่ะ
ไม่ได้แล้ว กอดซอด แอทแทก โอ้ไม่ตายด้วยเฮียเอ้ยทำไมเริ่มมาเยอะจังวะ โอ้ ควร โอ้ เลือดเยอะ เลือดเยอะ ตี ตีฟาด โอ้โห เลือดเยอะจัดว่าอย่าจริงปะละหล่นคนเล็กสี่ เลือดเยอะมาก เลือดเยอะมาก ตีรัวๆตีรัวๆเฮ้ย โอ้คิริคอนแต่ไม่ตาย นี่แน่ตายยังไม่ตาย
ไข่มีทอด
เฮ้ยมันจะแกล่งกันไปแล้ว ตี ตีตายไม่ตาย เฮ้ย แล้วมาแข็งแกร่งอย่างนี้ แข็งแกร่งเกิน skill heal heal พระเอกอะ โอ้โห อุ้ยไอ้บ้า แล้วตัวนี้ไม่ได้ตีครับคุณผู้ชม ยัด skill รัวๆเลยเนี่ย item ฟื้นฟูพระเอกก่อนพระเอกมันแท้งอ่ะ
เมื่อกี้ไปไหนมา
นี่แน่ heal โอ้โหขอบคุณครับ นี่มันตีพระเอกอะ พระเอกเราบล็อกคนนี้ตี นี่
บอกไปแล้วเหรอ
อ้าวตีกูฉลาดฉลาดฉลาดเหรอฉลาดเหรอ ต้องตีกี่ทีวะเนี่ย โจมตี
เท่าไหร่อะข้างบน
พี่นี่ขอรัวๆฮะ ฮะ พี่นี่ขอรัวๆเลยนะ โอ้โหตีนกตัวเดียวนี่แทบตายตีชาปังยะโอ้ย ตีชาปังยะสามหลุม อือหือมันให้กูมาทำอะไรวะเนี่ย ถ้านกยากขนาดนี้แล้วก็ตายจะยากขนาดไหนโอ้โห ไม่อยากจะคิด ไม่จะคิดเลยไม่อยากจะคิดเลยคิดแล้วเขาจะสองตาย ต้องตายแล้วจังหวะนี้ต้อง ต้องตายซะหน่อยต้องตายซะหน่อย ตายซะหน่อยเฮ้อโอ้ย โอ้ย โอ้ยต้อง level up แล้วเราอย่างนี้เดี๋ยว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 มันให้เรามาทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ กดยังไงดู skill วะ โอ้ยแทบตาย โอ้ เพิ่ม mana โอ้ย
ให้กับไก่อะไร
skill ต้องปลดล็อกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เออ โอ้ยปาร์ตี้ ปาร์ตี้คนเดียวอีก โอ้แทบตายแทบตายไม่ไหวไม่ไหว แปลว่าต้องเดินอย่างไอ้มันบายเอาเฮ้ยเอาปาร์ตี้ออกเฉย ไม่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 
เขาสร้างใหม่อะ
ไม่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 
เริ่ม
ไม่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 ปาร์ตี้ปาร์ตี้เราต้องอยู่ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ เข้ามาเออ นะ งอนอีก
ใช่คงจะต่อ
โอ้
ความ
โอ้เยอะ เดี๋ยวขวางทางเดี๋ยวขวางไปแล้ว
เออ
เฮ้ยอย่าขวางดักหน้าอย่าดักหน้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่สู้ไม่สู้เราไม่สู้ โคตรเสียเวลา อย่าพี่กระต่ายอย่าผมไปแล้วพี่กระต่ายอย่ากระต่าย อายไม่เอาอายถ้านกสู้ยากขนาดนั้นกระต่ายสู้ยากขนาดไหนผมไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทางแยกทางแยกโอ้โหทางแยกปากหวานทางแยกปากหวาน monster อัปเดตป่ะวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ย ทางนี้มันเปิดแล้วไป yes โอ้ โอ้ อ้าว อ้าว ฮะ อ่ะเอ้า เอางง อ้าวงง งงใช่ไหมครับผมก็งงครับ เฮ้ย
พวกทำงานเป็นท่านย้อมผมแดงไม่ได้นะต้องให้ย้อมดำ
เรามาแล้วนี่ป่าเนี้ยเดี๋ยวนะ เราต้องข้ามไปฝั่งโน้นอ่ะ อ่ะเดี๋ยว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 ใช่ใช่ใช่ตรงทางตรงนั้นน่ะน่าน่าจะมีอยู่ ไปกันไปกัน โอ้เออเนี่ยกระต่ายสีนี้แล้วก็ไม่กลัวแล้ว ไม่จริงมาดิ เออนกสีนี้แล้วไม่กลัวแล้วแค่นกแก้วหรอวะพวกนี้ โอ้ยเอานี้ก่อนอันนี้ไม่ใช่นกแก้ว โอ้ยยาก อ้าว โอ้ยน้อง น้องเอ้ย น้องเอ้ยโอ้อ้าว น้องเอ้ยนี่ไงเล่านี่ไงเล่า นี่ไงเล่าตีที หน้า หน้าสั่น ตี โอ้โหคิดข้อ เดี๋ยวนะผู้หญิงรู้สึกกำลังจะม่องมีอะไรผู้หญิงไหม โอ้ใช้ไม่ได้ ต้องฮิวอย่างเดียวอะไรหนูแต่ไม่มีที่ฮิวดิ ไปดูตรงนู้นก่อนเผื่อมันมีที่ไปแล้วไปไปไปอย่าหยุด เนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ย ไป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 เออผ่านหน้ากระต่ายแล้วกระต่ายไม่กัดเอ้ย เอา เอายังไม่ให้ผ่านอีกอะไรวะ เฮ้ยไปดูด้านล่างดิเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง ตรงจุดที่พบนางฟ้าครับ อ่าจุดพบนางฟ้า ไปดูซิไอ้แมวตอนนั้นอยู่ไหม ฮัลโหลเฮ้ยมีหนึ่งที่ยังไม่ได้เก็บ เรื่องมาก เพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดตัวเองก่อน อืม เพิ่ม Let's go เออ โอ้ตายไงล่ะ สกิลละขั้นเทพ ตีรัวๆ คิดที่คอนเจ็ดเจ็ดยังไงล่ะ โอ้โห ตบสองทีก็มองอ่ะ แล้วเวลก็อัพอ่ะ โอ้โห คิดที่เข้าความทรงจำครับ อืม น่าจะสำเร็จแล้วครับ กลับไปที่เมืองกันเถอะ อีนก อืม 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 โอ้ เออจังวะ โอ้ย จะตาย ตีรัวๆ ขอรัวๆ ขอรัวๆ อ๋อจับไปจักรยาน อย่าสิพี่ เออเออ เฮ้ย ในสุดกลับมาที่เมืองนะครับ เราก็มาซื้อของเตรียมไว้นิดหน่อย แต่พอมาคุยกับลุงคนนี้ครับ ลุงเขาก็ รู้สึกเหมือนจะ โอ้ เป็นเวลาที่เขาต้องการนั่นเหรอ มันก็เกี่ยวกับไอ้คริสคริสอะไรด้วยนะครับ ฮะ จะช่วยไหมอะเหรอ ช่วยสิครับแม่ ถ้าช่วยแล้วได้เงินอะนะ โอ้แหว เฮ้ย อีกแล้วเหรอ โอ้ มาป่านี่อีกแล้วเหรอ โอ้ย เป็นกันเป็นกันนะ เฮ้ย เอาเลยครับ ยังไงก็ต้องขอ หยุด หยุดพักเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวจริงๆอ่ะ จะตายเอานะครับ ดูสิครับ โอ้โห เฮ้ย เอาละ ขอหยุดความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ส่งต่อเพื่อนๆ และอย่าลืมชมคลิปอื่นของผมด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ